สวัสดีครับ ภาษาโซ่ ใครๆก็เรียนได้ ง่ายนิดเดียว เรามาทำความเข้าใจกับประโยคความหมายกับคำว่าหวีผมหวีผม ภาษาไทยเรียกว่าหวีผม ภาษาลาวอีสานเรียกว่าหวีผมหวีผม ภาษาโซ่เรียกว่าสระซอกสระซอก เขียนอย่างไรครับซอโซ่สระอ่านว่าซา รอเรือมหันอากาศฮอนฮูกอ่านว่าระ รวมความนำเอาคำว่าซากับระผสมกันออกเสียงสระแปลว่าหวีสระโอโซโซอ่านว่าโซออ่างออ่างคอควายอ่านว่าออกใส่ไม้ตรีอ่านว่าออกนำเอาเสียงคำว่าโซกับออกผสมกันออกเสียงโซอกซอกซอกแปลว่าผม รวมความสระซอกแปลว่าหวีผมสำหรับภาษาโซ่คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงนี้พบกันใหม่กับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
หนู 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 เราอยู่เมืองกุสุมานกุสุมานถิ่นฐานไทยโซ มาเถิดเรียนรู้ภาษาโซ่ด้วยกัน มาเถิดเรียนรู้ภาษาโซ่ด้วยกัน